สวัสดีครับวันนี้มาช่างแบงค์พาลุยอีกแล้วครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาลุยสวายเดือดพี่
สวายเดือดนะครับนะ
ของรังสิตหลังบ้านเรานี่เองพี่
นี่ครับสวายเดือดครับนี่ ดู นี่ครับคลองนี้นะครับ หลังบ้านหลังออฟฟิศช่างแบงค์นะครับนี่อยู่ติด
นี่ดูพี่ตัวนี้ก็สวย
นี่ครับ สายสวยครับ
ครับ
วันนี้ก็มากับปืนช่างบอยคอยนานนะครับ นี่ นะครับ มาปืนช่างบอยคอยนานตัวจับลอกช่างแบงค์นะครับ นี่ เอาอยู่ไม่อยู่ครับนี่สวายนะครับ
อุ้ยนี่พี่ได้โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มาก
โอ้ยไซส์ใหญ่ ไซส์3-4 โลครับนี่ครับยิงเข้าปากเลยครับนี่ ยิงเข้าปากทะลุหลังนี่ฮะ เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับเยอะครับนี่
นี่ขึ้นอีกแล้วครับเนี่ย
ขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ
ขึ้นไม่หยุดขึ้นไม่หยุด
นี่ดูโอ้โห นี่ครับ แล้วก็มากับยางสมใจนะครับ ปีกพี่หยอง
นี่ครับ ขึ้นอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
ไปครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับเดี๋ยวจะมืดกันที่3แล้วใช่ไหมครับ
ใช่พี่นี่
ไหนแพรหน่อยครับ
นี่ครับแผง
นี่ครับ ขึ้นไวใช่ไหมครับ
ขึ้นไวครับ
เรียบร้อยครับนี่มาตัวจับลอกช่างแบงค์ครับ
ยางเส้นเดียวด้วย
ยางเส้นเดียวนะครับ
แน่นอนจริงครับ
ยิงกลางคลองเลยนะ
ขึ้นเดือดครับขึ้นเดือด
โอ้โน่นมีคนยิงตรงสะพานด้วยนะครับนี่ วันนี้ก็มาปืนช่างบอยนะครับนี่
ช่างบอยคอยนาน
ช่างบอยคอยนานนี่ครับปล้นช่างแบงค์มาครับ <laughs> แล้วก็ยางนี่สมใจเส้นเดียวอยู่เลยนะ15แล้วก็ปีกพี่หย่องนะครับนี่ ปลาสาย2 โล นี่ครับ
เยอะอยู่แล้ว
ปลาเดี๋ยวไปดูกันต่อครับเฮ้ย เรียบร้อยครับ นะครับช่างแบงค์ลุยต่อ
ไป
เฮ้ย นี่ครับโอ้โหรีวิวตัวจับลอกครับ
อันเนี้ย
นี่ครับดูครับตัวจับลอกเอาอยู่นะครับนี่สวายไซส์4ฮะ 4-5 โลครับ นี่มากับปืนช่างบอยคอยนานนะครับ แล้วก็นี่ครับยางสมใจเอาอยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ
ใหญ่เลย
นี่นะครับโอ้โห
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญ
ไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่นะครับ เป็น 10แล้วครับ ตัวจับลอกช่างแบงค์นี่เอาอยู่ครับ
นั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
ดูครับไซส์โบโบนะครับ นี่ครับปืนช่างบอยนะครับนี่ตัวจับลอกช่างแบงค์นะครับ
ไม่เคยรู้
หน้าน้ำก็ต้องเล่นสวายใช่ไหมครับช่างแบงค์
มีกัน
สว่าง
ครับ
นั้นดีเท่าไร
โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ
ไม่เคย รู้ความคิดถึง
สวัสดีครับนี่มาวันนี้มากับปืนช่างบอย
เฮ้ย
คอยนานนะครับโอ้โหแม่นจัด
ไอตัวนี้มันเปลี่ยนได้ไง
นี่ครับมา
มันเปลี่ยนได้ตลอด
กับตัวจับลอกช่างแบงค์นะครับนี่
เป็น
สายนี่ใช้แค่40 ปอนด์นะครับ
อย่างเงี้ยมัน
40 ปอนด์ก็อยู่ครับ
แก้วก็มีมั้ง
ยางนี่ใช้สมใจตัวแรกนะครับ ปีกพี่หยองครับ
ใช่
ปลาไซส์ดูครับนี่ 2-3 โลโอ้โห3 โล 4 โล 5 โลเนี่ยสบายครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้ครับ ช่างแบงค์พาลุยครับนี่เจ๊เอ๋อาจารย์อยู่น้องโอมนะครับเฮ้ยครับผม
ครับพี่เปิดถัง
วันนี้ลุยต่อไหมครับ
เฮ้ยต่อพรุ่งนี้ครับผม
วันนี้ลุยต่อ วันนี้แค่ผลประกอบการแค่กี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงนะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับนี่
ถ้าเรือไม่มากวนจะได้เยอะนี้
ใช่ เรือมากวนครับ โอเคครับ ไปครับ วันนี้ช่างแบงค์พาบุกไหนครับเนี่ย
ครับวันนี้มาคลอง
แถวบ้าน
แถวบ้านครับเนาะ
ตัวจับรอบ
วันนี้ตัวจับรอกมันเป็นอะไรไม่รู้พี่
อ๋อเป็นอะไรไม่รู้
มันเหมือนเริ่มจะหลวมๆแล้วนะ
เริ่มจะหลวมๆใช่ไหมอ๋อ
ใช่พี่ สงสัย มัน
แต่ก็เห็นแน่นอยู่นะ แน่นอยู่นะ
อ๋อแน่นอยู่ใช่ไหมเอ้ยยังแน่นอยู่ใช่ไหมพี่
แน่นอยู่
รอเนี่ยพี่
ช่างแบงค์ปกติช่างแบงค์ใส่สายประมาณกี่ปอนด์ครับ
ไปแม่ไปตลาด อันนี้สาย40 ปอนด์ครับ
40 ปอนด์นะพวกเราใช้กัน40 ปอนด์เองนะ
ใช่ครับใช้
ใช้ประมาณ 40 ปอนด์
40 ปอนด์พี่แล้วเราใส่ได้100 เมตรครับมันก็ พอเราเล่นปลาอะไรเงี้ยอัดเนาะมันก็อัดได้ไกลครับเนี่ย
ยิงไกลได้ด้วย
ใช่ยิงไกลครับเนี่ย
แล้ววันนี้ตัวจับรอกของเราเป็นไงบ้างครับ
เออแข็งแรงแข็งแรงดีพี่ <laughs> ใช่
โอ้โห แข็งแรงนะขอดูหน่อยครับ แข็งแรง โอ้โห
แข็งแรงครับแข็งแรง
หลังแตกครับช่างแบงค์วันนี้
อ้าวเหรอครับ
ดูดิครับโอ้โหตัวจับรอกเราเอาอยู่ไหมครับ
เอาอยู่ครับเอาอยู่
นี่โอ้โหปลาสดๆเลยครับนี่วันนี้ช่างแบงค์พาบุกครับ ดู สุดยอดของแท
ยังเดือดครับ
้
ในหลังบ้าน
เฮ้ยช่างแบงค์ยืน เต็มลังครับ ตัวจับรอกทำพิษนะวันนี้ดูดิโอ้โห
<laughs> นี่ครับ ยิงเร็วครับยิงรัวเลย
ยิงเร็วยิงรัวครับปั๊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 บ
นะครับผม
เรียบร้อยครับ
อ่า อือหือ
ทำพิษครับดูดิครับโอ้โห ไหวไหมเนี่ยเรา ไหวนี่คือขนกลับไม่ไหวนะจ๊ะ
ยังเดือดพี่วันนี้
แจงแมงว่าแป๊บๆใช่ไหมนี่กี่ชั่วโมงนะ 2-3 ชั่วโมงนะช่างนะ
2-3 ชั่วโมงครับ
แต่พรุ่งนี้เต็มวันเลยใช่
ได้พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พี่ต้องเอากระสอบ
แต่เช้าเลย
กี่กระสอบเนี่ย
พรุ่งนี้ต้องมีสองกระสอบอะพี่
โอ้
เออ
ไปนะครับเดี๋ยวไปลุยกันครับไปลุยกันต่อพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวมาทำคลิปให้ชมครับโอเคครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวได้ส่งคลิป ให้ช่างแบงค์